ถ้าเราไม่รู้มันจริงๆเข้าใจมันชัดๆไม่ได้แล้วเราก็จะดับของเก่าอันตกตะกอนนอนนิ่งคอยรับอาหารสืบต่อชีวิตออกมาดิดดิ้นอีกหลงไม่หมดเกลี้ยงไม่สิ้นรอบอย่างแท้จริงเพราะมันเป็นอดีตจริงๆในวงเล็บอตีตะคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ครบสามแล้วในวงเล็บไม่เป็นไตรลักษณ์กล่าวคือมันไม่เดินวนมันไม่หมุนแล้วแต่มันนิ่งมันหยุดมันนอนอยู่มันไม่ปล่อยทิ้งคืนแก่สมมุติโลกไปมันยังหลงยึดหลงเหนี่ยวไว้อยู่โดยแท้จริงในวงเล็บอแปลว่าไม่ตีตะแปลว่าสามมันจึงได้ชื่อว่ายังเป็นตะกอนเก่าๆในวงเล็บปุพพะตกค้างอยู่ในจิตของเราในวงเล็บวิเทหะถ้ายังเข้าใจอนิจจังอนัตตาอันชัดลึกแท้และเห็นทุกข์อันละเอียดสุขุมยังไม่ได้เราก็จะยังมีเชื้อของอดีตที่กลายเป็นปุพพะวิเทหะและยังยึดแดนในวงเล็บทวีปยึดภพเป็นมนุษย์เป็นสัตว์โลกอยู่อีกต่อไปอยู่นั่นเองแล้วก็คอยปัจจัยที่จะมาร่วมมือแคะไขออกมาหรือเมื่อมีปัจจัยมาคลุกเคล้าปรนปรุงร่วมสร้างหรือปลุกยักษ์หลับให้ตื่นก็จะหลงดีดดิ้นก่อชีพกระพือชีวิตขึ้นมาอีกเพราะความหลงเพราะความไม่รู้เพราะยังยึดว่านั่นดีนี่จริงโน้นงามในวงเล็บสุภะอะไรต่างๆอยู่นั่นแล้ว ปัญญาสุดยอดจึงจะต้องเข้าใจสมมุติในโลกนี้ให้ตรงให้แท้ให้ได้จริงๆตามกาละเพราะใดๆในโลกก็ล้วนสมมุติที่ดำเนินบทบาทอยู่อย่างอนิจจังและล้วนเป็นอนัตตาทั้งสิ้นหากคนผู้รู้แจ้งเห็นจริงผู้ใดแทงทะลุสมมุตินั้นๆได้จนเป็นอนิจจสัญญาและอนัตตสัญญาจริงๆสิ้นถ้วนก็จะถึงวิมุตติอย่างจริงแล้วก็ยังทรงชีวิตยังทรงขันธ์ห้าอยู่กับสมมุติต่างๆในโลกไปเพียงอนุเคราะห์สัตว์โลกให้เดินทางสู่วิมุตติสู่จุดดีที่สุดโดยแท้จริงไปตามควรเท่านั้น คอระฆัง เพราะเป็นผู้ที่ดับความเป็นมนุษย์อปรโคยานทวีปหรือมนุษย์อมรโคยานทวีปในตนสิ้นเกลี้ยงได้แล้วคือดับกิเลสดับตัณหาหรือดับนามรูปที่เป็นเชื้อใหม่เป็นความหลอกความล่อเป็นความไม่รู้จักตายไม่รู้จักดับสิ้นในวงเล็บอมระเป็นสมมุติอันใหม่ในโลกที่เป็นไปอย่างไม่รู้หยุดลงสิ้นเกลี้ยงได้อย่างแท้จริงซึ่งมันจะมีแต่หลงเห็นตามยึดตามคิดปรุงตามโลกีเขาต่างๆนานามนุษย์อปรโคยานทวีปคือผู้ที่มีความใฝ่ฝันมีความเพ่งเล็งมีความมุ่งหวังอันเป็นอนาคตคือความยังดิดดิ้นยังสืบสาวยังโยงใยแผ่ขยายกว้างไกลออกไปอยู่เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นที่สุด หลงอยู่ในสิ่งที่ยังไม่มียังไม่เป็นยังไม่มาถึงในวงเล็บอนาคตแปลว่าซึ่งยังไม่มาถึง จิตที่ยังวิ่งออกไปหาสิ่งซึ่งยังไม่มาถึงนั่นแหละคือลักษณะของอปรโคยานมันเป็นความไม่หยุดมันมีแต่ความไม่รู้จบมันมีแต่สภาวะแล้วแล้วเล่าๆมันมีแต่ความไปไปมามานิ่งลงณจุดใดแท้ๆก็ไม่มีได้สักที มันมีแต่คำว่าอื่นอีกและอื่นอีกอันเรียกได้ว่าเป็นอปราปโรมันมีแต่ติดตามไปไม่มีสิ้นสุดมันมีแต่ความสืบต่ออันเรียกได้ว่าเป็นอปราปริโยอประนั้นแปลว่าอื่นอีกเบื้องหน้าเรื่อยๆไปโคหรือโครูปะแปลว่าสิ่งที่จะเป็นเครื่องยึดสิ่งที่จะเป็นเครื่องอาศัยซึ่งเราจำกัดลงหมายเอาว่าเป็นทรัพย์บ้างเป็นแผ่นดินบ้างเป็นพระอาทิตย์บ้างเป็นวัวบ้างตลอดจนเป็นคำพูดเป็นสวรรค์เป็นรัศมีเป็นแก้วเป็นน้ำล้วนเป็นเครื่องมือเครื่องอาศัยทั้งสิ้นยานแปลว่าการไปเครื่องนำไปวัตถุสำหรับนำไป ดังนั้นผู้ถูกทรัพย์ถูกแผ่นดินถูกคำพูดถูกสวรรค์ถูกแม้รัศมีหรือรังสีหรืออะไรก็ตามรวมความชัดๆก็คือความเป็นความมีอันจะไม่ยอมหมดสิ้นในวงเล็บอมรหรือนิรันดรนั่นเองเป็นสิ่งดึงเป็นเครื่องพาเครื่องนำไปอย่างไม่รู้หยุดตะลุยสู่เบื้องหน้าเรื่อยไปก็นั่นแหละคือมนุษย์หรือสัตว์โลกผู้ตกอยู่ในแดนในวงเล็บทวีปที่เรียกว่าอปรโคยานหรืออมรโคยานแท้ๆส่วนผู้ที่เป็นชินะนั้นเป็นผู้รู้ความเป็นมนุษย์อปรโคยานทวีปได้แท้ๆและได้ดับความเป็นมนุษย์อปรโคยานให้แก่ตนนั่นคือเป็นผู้ดับความเป็นโลกหน้าหรือดับความเป็นนิรันดรได้อย่างพอเหมาะอย่างลงตัวถูกเชื้อถูกเนื้อแท้แล้วจริง ชินะหรือพุทธแท้อันมีความเป็นพรหมอยู่ในตัวด้วยเต็มรูปนี้จึงเป็นผู้ดับผู้วางสนิทได้ทั้งอดีตนั่นคือรู้แจ้งในความเป็นมนุษย์ปุพพวิเทหทวีปในตนและดับได้วางได้อย่างแท้เป็นผู้ไม่งมงายหลงไปกับอนาคตอย่างรู้ความจริงของเหตุของปัจจัยอันไม่เลยเถิดเลยจริงโดยรู้ความจบแห่งความจบรู้ความเป็นรู้ความตายของสัจจะอย่างละเอียดละออลึกซึ้งถี่ถ้วนนั่นคือรู้แจ้งในความเป็นมนุษย์อปรโคยานทวีปในตนและดับได้วางได้อย่างแท้เป็นผู้เข้าใจอนิจจังและอนัตตาอยู่กับปัจจุบันเป็นผู้รู้แจ้งแทงทะลุเป็นปริวัติสามในวงเล็บสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนในทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่างไม่ฉงนสนเท่ในอะไรเลยจึงเรียกว่าเป็นผู้มีพรหมจรรย์คือมีความประพฤติอันประเสริฐมีพฤติการเป็นพรหมจริงๆแท้ๆทั้งแถมเป็นผู้รู้ในพรหมนั้นชัดๆเจนๆแล้วก็ไม่หลงยึดแม้แต่เศษเสี้ยวของความประพฤติอันประเสริฐที่ตนได้ประพฤติใดๆเลยจริงๆจึงได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์อุตรกุรุทวีปอย่างตรงและยังเป็นมนุษย์ชมพูทวีปแท้ๆด้วย นี่แหละคือยอดแห่งธรรมอย่างแท้จริง แต่ที่นับเป็นพรหมในลำดับที่สองก็เพราะผู้เป็นชินะนี้ไม่ยึดพรหมเป็นนาโถในวงเล็บที่พึ่งของตน หรือไม่ยกพรหมเป็นเจ้าเหนือตน แต่ยึดตัวเองหรือที่จริงยึดปัญญายึดวิมุตติในวงเล็บอันเป็นพุทธแห่งตนเป็นที่พึ่งที่แท้จริง หรือมีตนในวงเล็บคือวิมุตติปัญญาอันเป็นอริยะนั่นแหละเป็นเจ้าแห่งตนและเป็นพระเจ้าในตนเอง ซึ่งก็มีความหมายตรงกันแท้แล้วกับพระพุทธพจน์ที่ว่าตนของตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน นี่คือที่พึ่งอันเกษมเป็นที่สุดแท้ๆเพราะเท่ากับผู้นี้พึ่งพุทธแท้ๆพึ่งธรรมจริงๆอันถูกอันตรงสภาวะที่มีในตนของตนนั่นเอง และตนนั่นแหละชื่อว่าสงฆ์ที่มีความเป็นอริยะขั้นสุดที่เรียกว่าอรหันต์ด้วย และไม่หลงมีพรหมหรือมีพระเจ้าเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้จะมีพรหมมีพระเจ้าจริงๆอยู่ตามกาลตามอายุที่ยอมสมมุติอยู่ตามโลกเท่านั้น เมื่อหมดกาละก็จะปล่อยวางความเป็นพระเจ้า หรือพระพรหมลงเสีย ก็จะไม่มีแม้แต่พรหมหรือแม้แต่พระเจ้าในวงเล็บที่เขายึดกันว่าเป็นนิรันดรตามใครๆอื่นเป็นอันขาด ดังนั้นจึงเป็นพรหมเป็นพระเจ้าที่มีอายุตามที่ตนสร้างหรือตนเจตนาปั้นขึ้นในวงเล็บเกิดเป็นครั้งคราว ในขณะที่จิตของตนทำความดีนั้นเท่านั้นในวงเล็บพรหมชั้นเลวก็จะไม่ยอมเป็นเสียด้วยแล้วก็ดับหรือตายไปเมื่อจบกิจในวงเล็บนิยตายุโกคือเป็นผู้มีอายุที่แน่นอนเพราะเป็นผู้ทำเกิดทำตายเอาเองได้ความยืนนานที่สุดที่จะมีพรหมมีพระเจ้าเกิดอยู่เป็นอยู่ได้ในคนผู้นี้ในวงเล็บมนุษย์อุตรกุรุทวีปก็เพียงขันธ์ห้าของตนยังไม่แตกดับเท่านั้นในวงเล็บยังมีชีวิตเป็นปัจจัยเป็นอย่างนานช้าที่สุดสำหรับตนไม่มีพระเจ้านิรันดรพระพรหมอมตะอะไรให้เป็นภพเป็นชาติอันเหลือตัวยึดตนกันอีกแล้วถ้าสิ้นขันธ์ห้าของตนลงเมื่อใดพรหมก็ดีพระเจ้าก็ตามของคนผู้นี้ ก็เป็นอันสิ้นสุดลงหมดสูญด้วยอย่างสนิทแท้จริงผู้รู้ที่พึ่งแท้ที่ยึดแท้ผู้นี้จึงเป็นพรหมพระเจ้าแต่ไม่เป็นพรหมพระเจ้าที่ยืนนานเที่ยงแท้จนได้ชื่อว่าอัตตาอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีศูนย์หรือพระจิตวิญญาณใหญ่อันมีเป็นนิรันดร ซึ่งกล่าวขานกันว่าปรมาตมันอันอยู่นอกตนนอกตัวใดๆกับใครเลย จงรู้แจ้งความเป็นพรหมเป็นพระเจ้าให้จริงให้ถูกตรงและทำตนให้เป็นพรหมเป็นพระเจ้าเสียเองให้ได้ หรือคือทำตนให้เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมอันประเสริฐสูงยอดของพรหมของพระเจ้าให้ได้ทุกขณะทุกโอกาสที่แสดงตนให้ได้จนกว่าเราจะสูญสลายขันธ์ห้าแตกทำลายไปเป็นที่สุด สาม พรหมจริยะ ในวงเล็บพรหมจรรย์ คือคุณลักษณะทุกขนาดของความเป็นพรหมแท้ๆ หมายเอาแต่พฤติกรรมแห่งคุณงามความดี หรือความประพฤติอันประเสริฐ ในวงเล็บพรหมคุณนั้นๆที่ยังมีในมนุษย์ ซึ่งถ้าผู้ใดมีได้อย่างสูงส่งขนาดขั้นปิตะมหะ ก็เรียกว่ามีพรหมจรรย์ขั้นปิตะมหะตามที่ได้อธิบายมาแล้ว หรือถ้าผู้ใดมีได้สูงสุดยอดกันถึงขั้นชินะ ก็เรียกว่ามีพรหมจรรย์ขั้นชินะตามที่ได้อธิบายมาแล้วอีกเช่นกันนั่นเอง หรือหากผู้ใดจะมีพรหมคุณลดน้อยลดหลั่นลงมาแค่ขั้นเท่าใดเท่าใด ก็คือความมีพรหมจรรย์กันจริงๆเท่านั้นเท่านั้น พรหมจรรย์หรือพรหมจริยะนั้นแปลความได้ว่าพฤติกรรมซึ่งอันประพฤติราวกับความประพฤติแห่งพรหมเป็นความประพฤติอันประเสริฐเป็นผู้มีพฤติการเหมือนพรหมคำว่าพรหมในสมัยพุทธกาลนั้นมีความหมายถึงความประเสริฐสูงสุดดังนั้นผู้ใดมีความประพฤติอันประเสริฐอันสูงสุดจบเป็นยอดได้จึงเรียกว่าเป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์นั้นได้จริงคือเป็นผู้มีความประพฤติราวกับพรหมนั่นเองในวงเล็บจันจริยะแปลว่าความประพฤติและในศาสนาอื่นๆเขาก็เรียกผู้อยู่จบพรหมจรรย์ของเขาว่าเป็นอรหันต์ของเขาเหมือนกัน ในสมัยพุทธกาลโดยเฉพาะในอินเดียมีมากมายหลายลัทธิหลายศาสนา ซึ่งตามทัศนะของพุทธก็เห็นอยู่ว่ามีคุณธรรมมากน้อยตามที่ผู้สามารถมีปัญญาที่คุณจะเห็นได้จริง แม้บางลัทธิจะมีเป้าหมายเน้นอะไรมากไปหรือน้อยไปก็ตามความเห็นของเจ้าลัทธิเจ้าศาสดานั้นๆซึ่งแม้ขั้นสูงสุดที่น่าสังเกตก็คือแต่ละลัทธิยังไม่วางสนิทในพรหมจรรย์ที่ตนมีตนได้หรือยังไม่หมดรสในศักดิ์ศรีแห่งความประเสริฐนั้นมันยังเหลือเศษของอัตตาอยู่จริงๆซึ่งเป็นความยึดใยละเอียดสุขุมและเบาบางยิ่งแท้ๆที่รู้ยากเห็นยากเป็นที่สุดแห่งที่สุดมันยังมีเศษละอองของการหลงดีหลงเด่นเป็นตัวเป็นตนธุลีสุดท้ายอยู่ยังไม่ปล่อยคืนสลัดคืนในวงเล็บปฏินิสคะเพราะไม่แจ้งในอนัตตาหรืออาจจะยังมีเศษธุลีของกามของสักยะอยู่ก็ยังได้ยังมีความเป็นเทพเป็นพรหมนั้นติดไปด้วยตามขนาดที่เป็นจริงของผู้มีมากมีน้อยนั้นๆอีกทีจึงยังไม่พ้นปรมาตมันอยู่นั่นเอง ถ้าผู้ใดล้างอาสวะสิ้นเกลี้ยงจากกามแท้โดยพ้นกามาสวะสนิทจริงแต่ยังไม่หมดสิ้นภวาสวะเสียทีเดียวดังที่กำลังพูดถึงอธิบายถึงอยู่นี้ผู้นี้ก็จะไม่เวียนกลับมาเกิดอีกพุทธศาสนานับว่าเป็นพระอนาคามีแต่ถ้าผู้ใดไม่สิ้นเกลี้ยงกามาสวะในวงเล็บหมายถึงขั้นสิ้นอาสวะหรือขั้นอนุสัยก็ยังจะต้องเวียนกลับมาเกิดอีกอยู่ พุทธศาสนาอันมีสัมมาอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดรู้แจ้งอริยสัจสี่นี้เท่านั้นที่รู้ระดับของกิเลสตัณหาอุปาทานอย่างละเอียดนับต้นกลางปลายเป็นวิติกมกิเลสในวงเล็บหยาบปริยุทธานกิเลสในวงเล็บกลางอนุสัยกิเลสในวงเล็บละเอียดหรือโอรัมภาคิยสังโยชน์อันคือกิเลสหยาบๆเบื้องต้นห้าอย่างซึ่งมีสักกยะและกามราคะเป็นใหญ่และอุทัมภาคิยสังโยชน์อันคือกิเลสละเอียดเบื้องสูงห้าอย่างซึ่งมีรูปราคะอรูปราคะมานะ แม้ที่สุดเศษธุลีอัตตาต่างๆที่เรียกว่าอุทธัจจะล้วนคืออวิชชาที่จะต้องเรียนรู้และดับให้เกลี้ยงกันให้ได้ทั้งสิ้น ดังนั้นผู้จะหมดเชื้อการเวียนกลับหรือยังไม่หมดเชื้อจริงผู้มีปฏิสัมภิทาญาณแท้ของพุทธศาสนาจึงสามารถรู้แจ้งแบ่งระดับพระอริยะขนาดต่างๆได้อย่างมีขีดขั้นมีระดับเป็นสมณะสี่จำพวกดังที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันไว้ในมหาปรินิพพานสูตรก่อนดับขันธ์ปรินิพพานว่าศาสนาพุทธนี้มีมัคคปฏิปทาอันเป็นอริยะจึงสามารถแบ่งอริยะออกได้เป็นสี่ขนาดหรือแปดขนาดและรู้ได้ในสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนละเอียดยิ่งด้วยสูงต่ำอย่างไรย่อมรู้คุณจิตแจ้งคุณธรรมได้จริงๆ จึงขอได้อย่าประมาทกันเลยนักปฏิบัติทั้งหลายเอ๋ยประพฤติจริงให้แจ้งจริงๆกันให้ได้เถิดธรรมะนี้สุขุมลึกซึ้งยิ่งนักสำคัญที่สุดคือขอให้ระวังตรวจสักกยะและกามราคะในตนกันดูดีๆก่อนเถิดเพราะนั่นคือเบื้องต้นอย่าเพิ่งไปหลงรูปจิตอรูปจิตที่นั่งหลับตากันเอาจนได้จนเป็นในวงเล็บรูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตในฌานแล้วก็ไปหลงเสพหลงติดรูปฌานอรูปฌานกันจนกลายเป็นกิเลสเพิ่มสุมเข้ามาให้ตนอีกนั่นคือกามก็ไม่ละแถมเอาภวตัณหาซ้อนซ้ำทับถมตนเข้ามาอีกมันจึงขาดทุนหลายต่อหลายเหลือเกิน